แม่ เร็วปะปะ ไปไป โยน
คนละเหรียญนะคนละเหรียญนะ เอาไป ค่ะ เออนะบอก
ไปแล้ว
หนูมาเล่นเดอะมอลล์ มาลองไม่ดูหนูมาเล่นเดอะมอลล์
วันนี้เรามาเล่นเดอะมอลล์นะคะ หนูเล่นเดอะมอลล์ เล่นเดอะมอลล์อยู่ ของหนูยังไม่มาเลยอ่ะเอ้า ไม่เข้า มันไม่เข้าเลย
เอาทำไมไม่ได้
โอ๊ยมันต้องใช้บัตร
ฮะ
มันต้องใช้บัตร
เอาตังค์ออกมาดิ
ไม่ได้ ออกมาไม่ได้แล้วด้วย
ทำไมไม่ดูบัตรอะไร
เนี่ยบัตรแบบนี้เขาบอก เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเงินเฉยๆ ไม่ดูหน้าดูหลัง
พูดดีๆนะถ่ายวิดีโอแล้ว
ก็ให้ได้สองงานละสองครั้ง
ได้ยินไหม
ฮะ
พูดดีๆถ่ายในวิดีโอแล้ว
วันนี้หนูเล่นมอ อันนี้หนูมาเล่นมอค่ะ
ยืนคู่กันดูนี้
เอาคุยคุยมองแต่โทษตามมอง
มาเล่นมออ่ะ วันนี้หนูมาเล่นมอนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนนิ่งๆถ่ายรูป
ฮะ
ดูนี่
ได้แล้ว
ไม่ได้เล่นเลยหยอดมั่ว
เออ
ไปนั่งเนาะ เราขึ้นมา
คน คนเดียวเต็ม น้องหาย
ไหนเต้ไปไหนเต้
นู่น
เต้ทำอะไร
เต้ เต้คร
ไปัไป
บ เอาวันนี้มาขึ้นกระแพง ได้ได้ได้
นี่นี่นี่อ้าวขึ้นสวยๆเลยอ้าว อ้าว โห
เต้มองกล้องดิเต้
นั่ง ลบลบ อ้า
น้องหนึ่งปาเป้ยืนข้างน้องดูดิ
โอ้ยสาว ไปแล้วไปมันนี่มันนี่ปล่อยมันปล่อยมัน อ้าวขึ้น หันหน้ามา หันหน้ามา
แม่มันเอียงอ่ะ
ยิ้มสวยยิ้มสวย
เออ
สวย เนี่ย เอียงขาถูกไม่ได้หรอ ว้า เอียง เขาไม่ได้หยอดเหรียญเนาะเอาบอกไม่หยอด
ใช้หยอดกับบัตร
เออเอาลงเอาลง เดี๋ยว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 
เอ๊ะ ทำอะไร
อะไร
คุณลุมีอยากเรียกคุณลุมี คุณลุมีของดิฉัน หนูคิดว่าแม่คิดตัวใหญ่ไม่ได้
แม่โทรศัพท์ไปเลย
แม่จากก่อนเครื่องนี้มันมันลื่นเองเฉย
เออทำอะไร
เรียน
ว่าไม่ใช่เหรอว่าเลยที่
อะไร
เล่นดีๆถ่ายวิดีโออยู่อย่ามันเรื่องยิ้มที่ตาไม่เอา
ไปเล่นกันไปเล่นกัน เล่นอะไรดีอ่ะ เฮ้ย อยากได้ตัวคุณลุงนี้เฮ้ยมันมี มันมี มันมีคุณลุงนี้อยากได้
อันไหนสวยอ่ะ
คุณลุงนี้
หนูทำไม่เป็น
เนาะ เขาหยอดเหรียญเฉยๆอันเนี้ยรูปแบบเนี้ย
บอกแล้ว
เออ เขาหยอดเหรียญตั้งแต่เดิม
เอาเอาไป
โอ้ยไปหมดแล้วเนี่ย พอพอ ไปเลย
รถทำความสะอาดเลยมันจะขึ้นบันไดเออมันจะขึ้นบันได
อย่างเดียวไม่มีมันหยุด
หน้าสีม่วงนะ นี่เหรอ
คุณลุงนี้
เก้าบาท
คุณลุงนี้ อะไร
ไม่
อ๋อตู้นี้มันใช้บัตร
ฮะ มีอีกมากเป็นหนังมันเป็นหนัง
นะคะอันนี้
มันลื่น
อันนี้มันใช้เหรียญ
นะ ว่างเหรอวะ โอ้มันหนีบยาก ล่างเลยได้ดิย่างนี่เด้เขาเห็นว่าเขาหนีประตู ฮะเขาเห็นหนีประตูนี่มันก็รูปเดียวกัน
อันแม่ตัวเล็ก
มันต้องหนีให้มันได้มองมองมองหางตุ๊กตาเนี่ยพ่อมันน่ะ มันจะที่อยู่อืม นี่จะไม่ได้สิหนีบได้ จัก
แม่เอาตัวเล็กก็ได้ไหม
ลงบัว
โอ้ยไม่ต้อง
แม่เอาตัวเล็กก็ได้ไหม
ไม่ต้องลง
ตัวเล็ก ตู้นั้นน่ะที่แม่ ตัวสีม่วงเขาเรียกว่าคูรูมิค่ะ
ไหน
คูรูมิตัวเนี้ย
นะ
อันนี้มามี
เอาสิล่องหยอดวงไม่เหรียญหนึ่งหยอดแต่ก็รอน้องค่ะ เอา หยุด
อากูรู้อันนี้ไม่
ถอยถอยเบิ่งเบิ่งหยุด มันบ่หอดเห็นบ่มันบ่หอดแล้วน่ะ
เอ๊ะอย่าดึงอะอะไร
ทำไมไม่ใช่พ่อ
เอ๊ะกับพวก
หอดตัว
ได้ไหมดาวเนี่ย
จาก มันหนีบบ่ได้
ฮะ
ดูไปกับพี่ป๊อปมา
มันเงินเพราะตอนนี้ให้ได้ส่งข้อ ก็ต้องเบิ่งขาอยู่ได้ มันตั้งไว้ เตะได้จะเตะเตะ
เนี่ย จับกล่องทายได้หน่อยเอา เต้ เบิ่งมึงกันนะเจ้าหน้าที่นั่นนี่นี่ตัวเรื่อง
เม็ด ตัดออกขึ้นล่ะ
ว่าครับมันได้สิบนาที
พ่อ
อย่างน้อยสิบนาที
เอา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  เอา น้ำบักเตะ น้ำก็บักเตะเนี่ย
ใช่มันเห็นจะใจกล้องเลี้ยวมันไล่ตา
เอาได้หน่อยผมไม่หน่อยส่งน้ำผ้าเหมือนนางไปเออ
นะพูดไหม
สรงน้ำพระครับที่เดอะมอลล์ครับ วันมหาสงกรานต์ น้องหนึ่ง อะไรหรอก
เขาบอกให้นั่งวะเขาไปนั่งเนี่ย ไม่คุณนั่ง
เต้ มองมองมอง
มามา มันใช่ย่านหน้าผู้ ย่านน้ำผู้มาบ่มาเลย
พาลูกหลานมาเล่นคลิปสนุกสนุกนะครับ ผมก็หายจาก ในหน้าจอไปนานหลายเดือนนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับฝากช่องน้อยๆของบุญมีบ้านป่าด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอหยุดเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม พาลูกหลานมากินไข่ไก่ เค เอฟ ซี ครับ
หาโต๊ะนั่งก่อนเลยครับลูกค้าทางนี้หาโต๊ะนั่งก่อนนะครับ สองอันค่ะ
คนเยอะมากมาย
อันนี้ก็ นี่ก็เล่นหน่อย เอานี่ลงมานี่ก็เอง มามามานั่ง เดี๋ยวนั่งก็ต้องพร้อม
น้องหนึ่ง ป๊อป
จะไปนั่งไหน อีพอไปขอไปนั่งนั่นได้หน่อย ดู มานั่งนี่
เต้ เต้
เดี๋ยวไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไม่ได้
พ่อมันแล้ว
ง่ายว่านั่งเนี่ย ว่า เข้าออกง่าย พาเด็กมากินไข่ กี่กินไก่อะไรหนู
เค เอฟ ซี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมองว่า
เจ๊อะไรอ่ะมองกล้องเลยเร็ว
เอ็ด
ไอ้เต้ไม่เข้ากล้องเหรอเนี่ย
เจ๊กล้องมาเจ๊
เอ็ดโมงยี่สิบห้านาที
โน้ตเถิบเข้าไปอีกเนี่ยเออ
เอ็ดโมงสิบเอ็ด
ทำไมเสียงเงียบกัน นะ ดื้อไหมเนี่ย นั่นบอกสอนเมื่อกี้นี่สอนหลายรอบแล้ว เอากรรไกรมาหนึ่งจะตัดลิ้นออก
ห้ามดื้อห้ามเสียงห้ามดัง
เอ๊ะ เอ๊ะ
เนี่ยมาแล้วมา เดี๋ยวเขาจัดเอา เอาหนึ่ง ยิ้ม อ่า ยืนไม่ได้ยืนไม่ได้
เต้เต้ หวังเลยนะ
เออ
หนึ่ง หนึ่ง กินไก่แล้วไปไหน
แข่งแล้วไปต่อ
ไป
นะ
เล่นต่อ เป็นตะวันเล่นต่อ ไป
พาเด็กมากินไก่
เราไม่กินบ่ ฮะ เดี๋ยวเราไม่กินบ่
เออกินไปก่อนเลย เอากล้องหน้าแล้วมันจับบ่ได้
เด็กใจพอไปอยู่เตะเดียว
เฮ้ยให้แม่กินน้ำไหม มันไม่แซ่บเอง
ไหน
ป๊อปเรียกพ่อมากินดิ
เนี่ยเหรอ
พ่อมากินไก่แล้วเถอะ
พ่อไก่แล้ว คือ
เอามาผิดเดี๋ยวถึงหิวเนี่ยเอากินน้ำเดี๋ยวน้ำกิน โอเคแม่ท่าน
ป๊อปเว้ย คลิปนี้ฝากไว้น้องปลาดิ
เออเออแม่
บอกให้น้องปลาดูหน่อยได้อ
อันนี้ได้เลย กินได้เลย อยากกินตัวใดนะลูกกินตัวใด บ่อย่างนี้อันนี้กินน้ำกันกินน้ำกัน
ป๊อปกินคำใหญ่ๆหันหน้าใส่กล้องดิ
เฮ้ยบอกแม่
เร็วๆเร็วๆหันหน้ามา
มันนานได้กว่าลูก
เอาให้พ่อกับแม่มึงดู เออ อร่อยไหม
จิ้มจิ้ม เอาส่วนหน่อยนึงเออส่วนหน่อย
น้องหนึ่ง หนึ่ง กินข้าวใหญ่ๆหันหน้าใส่กล้องดิ เออ <laughs> เอาลิงมาปล่อยวันนี้
ยา เขาบอกว่าอะไรเนี่ย ลอยลอย กูกินถึงพ่อ
พาเด็กมาครับ
สามสี่สี่สาม เจ็ดสามสี่สอง
เขาปิดที่หรอ เขาปิดที่หรอ
เอาอย่างน่ะ เอาลูกเอาต้นไหนก็เอา ดีเอา
เห็นไหม
คือต้องหันมาหาขอหันมาหาคุณเก่า
เออเออ
กินคำใหญ่ๆป๊อปคำใหญ่
เสียบเลย มันมากกินในมือถือมันฝ่ายตอนเดียวก็สวัสดี โอ้จ้ะ
โต๊ะสูงเลยนะก็ไปโต๊ะ นั่งใส่เก้าอี้สูงเลยเนี่ย
โอ้ ฝ่ายเดียว แล้วมันประกาศก่อนมันเหลือก็ก่อน
ไม่รู้นี่มึงนี่เจ๋หัว
ตีเอาลูกตีเอาไม่อะไรเออตีกอง
นี่ปลาเพื่อกินตัวนี้ก็ได้นะ
อะไรมันเป็น ไม่อยากให้ชั่วโมง
โอ้ยว่าง
โอ้โห
ปลอด วางแกนนะ
อยู่อยู่บ้านเลยแหละ
ไม่วางใส่โต๊ะเขาอย่างนั้นหนู ปลอด
อ๋อกระดาษทิชชู่
มันเป็นบ้านอยู่เนี้ยกิน
เอากระดาษทิชชู่มาใส่ กระดาษทิชชู่ ใส่กระดูกมันเอาไปว่างในหมูมันไก่
นี่เหมือนนะ
เอามาแข่ง กูบังเตะกูไหน
เอ๊ะ
คลิปนี้ขอหยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม